จะหมดแล้วทุกคนซ้ำไม่ตาย
โง่ไอ้ควาย
ข้างบนเหมือนเดิมนะกลับข้างบนเหมือนเดิมนะ
โง่มีแค่10ตรงนั้นอะมีประมาณ10 15 16อะ โอ้โหพวกมึงมาทั้งแคนอะอีผู้หญิงก็มีหน้าที่ชุบอะวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ย
ไม้อะ
ฝั่งไม้อะ
มีใครมีเพนเยอะไหมครับแบ่งได้ไหม
มี
ข้างล่างรถมันบ้าง
เล็ก
ผม1154ครับพี่
พี่เต่ามีเกาะแบ่งไว้
รถมันก็มีนะระวังด้วย
ขอบคุณครับพี่ชาย
ไม่เล่นเล่นเล่นตรงนี้เลย กระโดดไปกระโดดมาชุบแบบหัวติดกำแพงอะ อะเด
ยิงไว้เป็นยิงไว้
กระเป๋าลี่อะไรยังไม่ได้ครับสักกระอย่างไอ้สัตว์
พี่บอกไปแล้วนะพี่พิมพ์ในดักแชทแล้วนะไม่ได้อ่านดักแชทหรอ
นี่คือรถมันหรือรถเราวะเนี่ย
ไม่ได้อยู่อ่ะดิ
กลุ่มใหม่อ่ะ
โพไม้ตรงโพคิตตันน่ะมาเลย
มันมานะมันมานะรีบมาไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นนะไม่มาไม่ได้เล่นนะโค้งสุดท้ายนะ
ใครวะน่ะเราหรือมันน่ะ
อันพวกมัน
หลังคานี่ผม
มันกำลังรวม40คนไปอยู่
มันไม่ยอมด่าเราเลยที่ผมด่ามันไม่ด่าสวนผมเลยอะ
แข้งมันเอาใส่เลยเฮ้ยมันมามันมามันมา
ขับฮอมาดูนะ
มันมามันมา
ฝั่งนู้น
เฮ้ยขวาขวามันมาแล้วหลังไอ้พัดมาดิ
ไม่เห็น
มานี่นี่นี่มันมา
เป็นคีนะเว้ย
มาดิ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไปไหน
ไปลงไปลงไปลงไป
ตายยากๆตายยากๆเฮียตายยาก
กูบังมันอยู่ข้างนอกนะกูบังมันอยู่ข้างนอกนะ
สวยพี่ตี
กูบังมันอยู่
ตาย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 เอาเพื่อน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 ก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่มียากันกูไม่มียากันกูไม่มียากันน้อง ไม่มียากันไม่มียากัน
สวยมันตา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 ย
เอาไปเอาไปก่อนเดียวไปก่อนเดียวช่วยเอาสต่อสต่อสต่อ
บังอยู่พี่บังอยู่ไปเยอะ
มันยิงกดมันยิงกดอย่างเดียว
ไม่เป็นไรมันมามันมามันมา
จำบึ้ด
กูจะล่วงยิงมันหน่อยยิงมันหน่อย
เฮ้ยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาเทช่วยกันหน่อยมันมามันขึ้นมามันขึ้นมา
ล้อมมันอบล้อมหลังเข้าอีก
จำบึ้ด
มันไม่ได้เยอะจัด
จำบึ้ด
เล่นเดเล่นเดเล่นเด
จำบึ้ด
ไม่มียากัน
อย่าตายนะข้างในอย่าตายนะ
อย่าดับอย่าดับอย่าดับ
มันเข้ามานะมันใกล้เข้ามานะ
เสียงยาดับครับเสียง
เฮ้ยกูโดนยิงกูยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เสียงยาดับเสียงยาดับ
ยิงไม่ต่อเลยยิงไม่ต่อเลยพี่ต่อจะโดนซ้ำ
เสียงยาดับเสียงยาดับ
โอ้ยยากันไม่มี
ใครเอาเพื่อนอ่ะ
คุยกัน
ตีดิเออ
ยิงโง่ไอ้ควาย
ปืนลงหนึ่งลงหนึ่งปืนมันลงหนึ่ง
เพื่อนไว้ด้วยนะ
มันตายมันตายหนึ่งมันตายหนึ่งลงช่วยพี่ต่อพี่ต่อล่วงพี่ต่อล่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงอันนี้สวยจริงน้องสวยจริง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
สุดจะหมดแล้วทุกคนซ้ำไม่ตาย
โง่ไอ้ควาย เอาต่อไป
คุณโดนสับคุณโดนสับเป็นเขียงหมูคุณโดนสับเป็นเขียงหมูเลย
มียากันเปล่าวะ
ครับมีใครช่วยผมไหม
อยู่ไหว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 ได้อยู่ได้อยู่
ตายเยอะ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 
กูตีตายไป4ตัวแล้วไอ้
เดี๋ยวมันแรงกระลาดด้วย
ไม่มียากันหรอ
ปล้นเอายากันหน่อย
อยู่ลงตัดไม้บวกอยู่เนี่ย
หน่อยเว้ย
โดนล้อมแล้วมันฉลามล้อม
อ้าวไหนยา
เพื่อนอยู่ข้างล่างว่ะ
ปล้นเอายากันหน่อยเอาตัวลั่นๆน่ะกินเลยยากันน่ะรอกินเลย
ยากันมันไม่มีว่ะ
เป็นผมไปคนหนึ่งได้ไหมเอ้ยเอาแฟนผมดิ
อย่าลงไปลึกอย่าลงไปลึกขึ้นมา
ใจเย็นพี่
ขึ้นมาเลย
เราอยู่บนเราอยู่แค่บน
เฮ้ยเพื่อนเราดูข้างล่างโดนเพื่อนมาเล่นข้างล่างอะรีซอร์เห็นปะโดนอยู่เนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้พี่มันยากต้องลงต้องลง
ลงมาลงมาลงมา
พี่
ลงมาลงมาลงมาหน่อยลงมาหน่อยมันตายเยอะ
ลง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 
เอาเลย
เอามาเนี่ยดิ
มันยิงฟรีนะเว้ยบนรถอ่ะมันยิงฟรีนะบนรถ
พี่ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่เล่นเลย
เออมาเลยมานี่มานี่
ได้ได้
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
คาตักหัวคา
ไอ้กักข้างบนเหมือนเดิมนะกักข้างบนเหมือนเดิมนะ
โอ้
เหมือนเดิมนะเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อนนี้
ยิงเลยชุบแล้ว
เพื่อนเราก็ตายชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อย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 
ผมซุ่มแล้วผมซุ่มแล้ว
มันชุบแล้ว
ดึงศพไปดิดึงศพไปดิดึงศพ
ตรงกูตรงกูเฮ้ยเอาศพมันไปกักด้วยได้เอาศพไปอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
เราไหวเนี่ยจะชนะแล้ว
ผมอยู่
ชุบข้างในชุบข้างในผมไปดูชุบข้างใน
ไอ้แท็กไอ้แท็ก
ข้างในข้างใน
ข้างในนี่แท็กเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ผมตายข้างในผมอยู่ข้างในนะผมอยู่ข้างในนะผมอยู่ข้างในนะโดนปืนโดน
เฮ้ยผู้หญิงตายผู้หญิงมันตายเอาดิเอาผู้หญิงมันไปดิเอาศพไป
อย่าห่วงอย่าติดเล่นดิ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเพื่อนไปชุบก่อน
ไปรีเพื่อนบนหลังคาไปรีเพื่อนบนหลังคามีเพื่อนเยอะ
พี่แต่พี่ต่อ
เพื่อนไอ้เหี้ยบนหลังคา
มันขึ้นไงวะหลัง
พามันหนีหมดเลย
อย่าเล่นเออปล่อยมันรีบก่อนมึงจะไปฆ่ามันยังไงเรามีคนน้อย
เออพี่ติดจะซ้
โดนสามข้างล่างพี่ผมโดนสามข้างล่างฮัลโหลเพื่อนเห็นป่ะเพื่อนเห็นป่ะพี่ต่อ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 พี่ผมโดนสามข้างล่างพี่
เห็นแล้ว
การมดอ่ะ
พี่ตัวพี่ตัวพี่
อุ้ยกูตาย
ตาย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 หมดตายหมดพี่เจ็ดสามพี่เจ็ดสาม
กูจะไปช่วยเพื่อนมั้ง
เอาศพไปเอาศพไป
เอาศพไปแล้วพี่
โอ้ยเอ้ย
ไอ้ตื่นเขาวอตื่นเขาวอบอกเพื่อนหน่อยเอ้ยเอาไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไปเอารถมาก๊อฟไปเอารถมากูได้มาศพหนึ่งก๊อฟ
ฟรีพ่อมึงอ่ะกูเล่นแม่งหลายทีกูไม่มีของให้มึงหรอกมีเงินแค่2,000อ่ะเอาฮะอยู่แล้วมึง
นี่ก๊อฟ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 ตรงนี้ก๊อฟก๊อฟก๊อฟตรงกูตรงกูยิงให้หน่อยยิง
โอ้ห่วยเอ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก๊อฟยิงใหม่ก๊อฟบนไม้ ไม้พาเลตไม้พาเลตเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าเฮียอะไรมึง ข้างหน้าเฮียอะไรมึงไอ้เฮีย ปนดิ ไม่มีเฮียอะไรเลยเฮียจะวิ่งสองอันมาเนี่ย
ไปเอาศพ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 ไว้ศพไว้
เป็นไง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 
ห่อเพื่อนแล้วมันห่อเพื่อนแล้วไอ้เหี้ยควย เล่นกันช้าจัดชุบเพื่อนไม่ชุบเลยเหี้ย โอ้
ชุบเพื่อน
ไปทันแล้วเพื่อนโดนมากักแล้วมารวมแล้วมันเฝ้าแล้ว ที่ไล่เคสก่อน
เป็นเฮียอะไร
เล่นเล่นมัน
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นเลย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 
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย เดี๋ยวยิงกดให้ยิงกดให้ไอ้ตัวหน้ากากมันไม่มีไอ้ตัวไม้ขาวอ่ะ
แล้วยิงไม่ได้ยิงปั๊มเสร็จแล้ว
ไม้ขาวไม่มีมันไม่มี
ปั๊มมีไปบ้านตรงพี่บอลปั๊ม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 เห็นป่ะเห็นป่ะ
ล้มล้มล้มมาเชดิมาเชดิมาเชดิ
เกินสอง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 ตรงไม้ตรงไม้พาเลตตรงไม้พาเลต
มาเชดิ
หมาเชดิเฮียอะไรมึงไอ้เฮีย
ยิงกดให้มาดิกูรัด
ไปบ้านล้มตามไปบ้านมาเชตามไปบ้านมาเชตามไปบ้าน
โง่ไอ้ควาย
ไอ้หน้ากากไอ้นี่หน้ากากทีเล็กหน้ากากทีเล็กล้มหน้ากากทีเล็กล้มตามหน่อยตามหน่อย
เย้หน้ากากทีเล็กกูหน้ากากไดโนเสาร์เว้ย
ตายไอ้สัตว์ตายกูเลยจะตาย
สวยสวยลุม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 เฮ้ยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไอ้ไปบ้านล้มไปบ้านล้ม
มันจุ่มมันจุ่ม
ไปเยอะ จัดเลยมีจัดมีจัดดิมีจัด ตรงนี้มีจัด
เป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไรควาย แม่งเยอะจัดเลยฮัลโหลพี่ตี พี่ตี ฮัลโหล
เพื่อนอยู่บนเขาโอเคนมาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อยดิ
ผมวิ่งหนีมันอยู่มันเยอะเมื่อกี้เพื่อนตายไปสองคนแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเหินลงมาข้างล่างไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มีวะ รู้มากอะมึงไอเด็กเปรต มานี่ดิ มาดิ กูจะเล่นให้ดู เป็นที่อะไรสัตว์
หน้าไอ้ต๊อด
ข้างล่างข้างล่าง โอ้ห่วยเอ้ยผมโดนมันซ้ำว่ะ ขอจะตายนะ โอ้กูตาย เอารถมันไม่ได้
เอาไหมพี่ เอาไหมเอาไหม
อะไรนะ
เอาไหมอ่ะ
ห่ออะไรไม่มีที่ห่อ
เฮ้ย
โอเค
โอเค
กากไอ้เหี้ย ไม่มียากันครับ ตายหมดแล้วเพื่อนเราตรงเนี้ยไม่รอดแล้ว กระจอกเนาะคนดูเนาะขนาดเรามีน้อยแม่งยังจะหมดอ่ะขนาดเรามีกันโคตรน้อยน้อยมากๆอ่ะไอ้เหี้ยมันมี40อ่ะ ไอ้เหี้ยสังพานแก๊งมึงมี38 39 40ไอ้เหี้ยมึงเล่นได้เท่านี้เหรอวะ ไอ้กากเอ้ยไอ้เหี้ยขนาดกูไม่ค่อยได้เล่นไม้นะไอ้เหี้ยไม้กูเล่นอย่างกากเลยไอ้เหี้ย เล่นก็เล่นอย่างโง่ กูยอมรับเลยเนี่ยไม้กูเล่นอย่างกากเลยนะแต่มันแบบโง่อ่ะโดนกูตีก็คือโง่อ่ะ
พ่อปะเนี่ย
มีผมมีอยู่
จริงนะ ถ้าคนเท่ากันกูบอกเลยนะแป๊บเดียวไปหมดละสไนร้อยคืออะไรครับ จริงเล่นไม่เอาเพื่อนเลยทำไมผมจะไม่เอาเพื่อนรู้ได้ไงว่าผมไม่เอาเพื่อน โอ้กูมือพระรามเนาะมึงจะให้กูเก่งกูเก็ตมดนะ
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้อันนี้มันหลุดออกมาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันหลุดออกมาตัวหนึ่ง คำพูดหลุดออกมาตัวหนึ่ง เฮ้ยไอ้นี่หิว ไอ้นี่หิว เอ้า ไอ้นี่หิวเนี่ย ดีโอ้ยกูจกผมเชื่อป่ะผมจกใครมันไม่มียากันสักคนเลยพวกมันอะ แม่งรีบกินกันไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย ข่วยขนาดมึง คนดูมึงฟังนะง่ายๆเลยสภาพแก๊งเรามี19 20คนเมื่อกี้20กว่าคนอ่ะ20 20อ่ะ21 22ไม่รวมคนที่ยังโดนอุ้มแล้วนะไม่รวมกับคนที่โดนห่อกำลังลงมานะยังมาไม่ครบนะ มีแค่10ตรงนั้นนะมีประมาณ10 15 16อ่ะ โอ้โหพวกมึงมาทั้งแคนอ่ะอีผู้หญิงก็มีหน้าที่ชุบอะวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ย ปั๊มไอ้เหี้ยมีหน้าที่แค่2อย่างเงี้ย ไว้ก่อนเฮีย600หรอใครโดนมา600แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้เห็นว่ากนกวันขอบคุณนะครับกนกวันเฮ้ยขอบคุณครับกนกวันขอบคุณนะครับขอโทษนะครับเมื่อกี้โดนมาว่าอะไรไม่ได้ดูแต่มันเห็น600ขอบคุณนะครับ กนกวันเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ มันเป็นชื่อผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอครับ
ต๊อตติ OREO เขาตามตัวมึงอยู่นะ
ครับ